อืมวันนี้พ่อครัว Dani ทำอะไร Today what you cooking?
Pizza,
พิซซ่า
pizza, pizza, prosciutto e funghi.
อืมพิซซ่าเห็ดเหรอ พิซซ่าหน้าอะไร หน้าเห็ดเหรอ
Sì.
<laughs> บ่เข้าใจกับ sì sì อย่างเดียวละเจ้า Not understand but sì. <laughs> You speak Italy, I not understand. I speak Thai, you not understand. อืม sì อย่างเดียว say me อ่ะ yes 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 เหรอ Not understand but yes เหรอ Yes no okay อย่างเดียวเลย อันนี้คืออะไร
Questo è, non è prosciutto, è tacchino,
อื ม
perché tu non puoi mangiare, non vuoi mangiare maiale.
อืม Tacchino.
Quindi tacchino.
อืมพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าสไตล์ Dani
Questo è my style.
อืม พิซซ่า your style. พิซซ่าตามใจฉัน ตามใจ Dani <laughs> อันนั้นคือชีสอะไร Cow or buffalo?
Cavo, cavo.
อ๋อ ชีสวัว
Mm, sì, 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 no, no.
Every time you like buffalo. ทุกทีเดนิเอลชอบใส่ชีสควาย
Sì, però no, questa volta è una, se- è una semplice mozzarella, sì,
ชีสนมควาย นี่ชีสนมวัว อืม
semplice mozzarella.
อันนี้ชีสวัว
Stavolta è una semplice mozzarella.
พิซซ่าหน้า tacchi ไก่งวง Tacchi ก็คือไก่งวง พิซซ่าไก่งวง <laughs> ใส่ชีสนมวัวลงไป And this กระป๋อง
Sì.
กระป๋องอะไรกระป๋องเห็ด เห็ดใส่อะไร น้ำมัน oil Mushroom inside oil เหรอ
Mushroom, sì, mushroom, sì.
เห็ด เห็ดดองน้ำมัน ทำกินเอง เออ สไตล์ฉัน Use hand นะ อืม You cooking for yourself.
Sì, sì.
ทำกินเองจ้ะ ก็ใช้มือนะ โอเค ไม่เป็นไรมะกอก Olive มะกอก Why this color? Why black color?
Mm?
มะกอกทำไมเป็นสีดำ This color black.
In stove, olive in stove, in forno, oli- olive al forno, olive al forno.
อ๋อมะกอกเขาใส่อบ อืมอบ ก็เลยเป็นสีดำโรยน้ำมันมะกอก แล้วก็เอาไปอบ How many minutes?
Oh,
<laughs> Up to you.
short, short times.
<laughs> แล้วแต่เช็คเอาเนาะ Can come to look, can come to check นะ And another menu. What you do?
Ceci.
Ceci อ่า
Ceci. Ceci.
ตัดกระดาษรองถาดก่อน เพราะต้องเอาไปอบ inside microwave
Mm?
อืม Ceci make from
Eh, ceci made from...
ถั่ว <laughs>
Uh, I have packet.
อื ม
Just moment, I show you.
เชชีชื่ออาหารทำจากถั่ว
Just moment. Sì, sì.
ไหนเอามาดูซิถั่วอะไร มันคือถั่วอะไร อืม ไม่เห็นเนาะ Powder ready already? โอเค โอเค Ceci คือถั่ว ใช่ถั่วไหม ถั่วอะไรดิสอืม ถั่วแบบนี้ แล้วก็เอาไปบด make แป้งเหรอ powder อืม มาเป็นแป้ง โอเค Ceci così
Così.
เออ เป็นแบบนี้ name ceci อันดับแรก เอาน้ำมันทาก่อน ทาที่กระดาษรอง ทาให้ทั่ว And what you put inside? Ceci แล้วก็
Sì.
แป้ง ceci แล้วก็อ่า water. How many minutes?
Sì.
How many hour?
One night.
แช่น้ำไว้คืนหนึ่งอืมแช่น้ำไว้หนึ่งคืน
One night.
แล้วก็ผสมน้ำมัน ลงไป เพื่อ for อะไร for make soft, for make put oil for what?
Ceci need oil. Have to come like this.
อะไรนะ
Mm?
อะไรนะ Ceci
Ceci, ceci. Questi sono ceci.
Need oil.
Need oil. If you not put oil, not,
ต้องผสม oil มีส่วนผสมของน้ำมันเออ Ceci need oil Ceci มันต้องผสมกับน้ำมัน
not come good. Però aspetta. Sì, aspetta, solo un attimo.
แป้ง ceci แช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็มาผสมน้ำมัน
Molto piano, very slowly.
จ้า เดินช้าๆ แล้วก็เอาไปอบจ้า
Very slowly.
อบต่อกันเลยกับพิซซ่า อืม อบด้วยกันเลยกับพิซซ่า อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเสร็จว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง
two hundred thirty.
อืมสองร้อยสามสิบ
two hundred thirty.
ความร้อน โอเค เวลาไม่แน่นอนเช็คเอา เช็คดูสิ โอเคหรือยัง
Mm, no.
ยังเนาะ
No.
โอเค
Not ready.
รอ ว้าว check your cheese สิ เป็นยังไง
Perfetto.
อ๋อ perfect อ่ะ
Perfetto.
ว้าว
Oi.
โอเค เช็คแล้วโอเค ได้ที่แล้ว อุ้ย กรอบกรอบ ว้าว ตัดรอบเลยเหรอ อืม ตายสิ อืม กรอบ อร่อย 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 Buono buono ว้าว เหมือนกินไข่เจียวอ่ะ อืม อร่อย อร่อย กรอบๆมันๆเหมือนกินไข่เจียวอ่ะ Same eat omelette <laughs> Same eat omelette เหมือนกินไข่เจียวเลย โรยพริกไทยนิดหน่อย อร่อยแน่